โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ ถือว่าสดชื่นมากๆเลยนะ พามาจิบกาแฟที่ ต้นดอกพุทธรักษานะ ถือว่าสวยงามจริงๆฮะ มีสีสันโดดเด่น หลากหลายสีด้วย สวยงามจริงฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้าสบายสบายกับ มุมดอกไม้สวยๆนะ เนี่ยดอกพุทธรักษาเนี่ย ถือว่ามีสีสันที่สวยงามและก็หลากหลายนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ความเป็นตัวตนของเขานะก็จะเป็นแบบนี้ นะความสวยงามเขาก็จะเป็นแบบนี้ จะออกดอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้นะ ก็สวยงามแบบนี้ นั้นเป็นสัจธรรมของธรรมชาตินะ ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงฮะ เนี่ย วันนี้ เดี๋ยวน้าเล็กจะ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เรื่องของการทำ YouTube ที่ทำยังไงให้มันมีความสุขทำยังไงให้มัน มีแบบ มันยั่งยืนนะ หลายๆคนอาจจะทำไปทำมาแล้วรู้สึกตันเอ๊ะจะทำอะไรต่อ นี่นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะ ลองเล่าให้ฟังคือแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะ ให้ ฟังกันว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน เนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ มันไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะ น้าเล็กก็มาปลูกใหม่ๆเนี่ย ไม่มีใครสนใจเลย มันก็เป็นเหมือน ต้นไม้ใบเขียวๆธรรมดานะ ที่ หลายคนไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะ ผ่านไปผ่านมาก็งั้นๆนะ แต่พอวันหนึ่ง เขาผลิดอกออกผลออกมาโอ้โหดอกเขาสวยงามและดูโดดเด่นนะ เชื่อไหมครับว่า ต้นไม้ต้นนี้ โดนขอโดนขุดไปตั้งหลายครั้งหลายคราวแล้วนะ แบ่งไปปลูกกันเยอะแยะหลายคนเลย เพราะถ้าไม่มีการขุดนะกอจะใหญ่กว่านี้ นี่ฮะ นี่แหละคือ การที่เราจะเห็นค่าเห็นความสำคัญก็คือรอที่ผลผลิต ผลผลิตออกมาดีโอ้โห เมื่อนั้นแหละ หลายๆคนจะรู้จักค่าของมันว่ามันสวยงามโดดเด่น เรามาดู ความสวยงามของดอกพุทธรักษาเนี่ย คือดอกพุทธรักษาเนี่ย ก็มีหลากหลายสีสันฮะนะ สีชมพูสีแดงสีเหลืองสี ขาวอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด นะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะหาเจอใครจะมีนะสำหรับนาเล็กก็ มีสีนี้สีสีเดียวที่นี่นะสีชมพูยังไม่ได้เพาะเลย ก็เอามาเอาเมล็ดมาเหมือนกัน ทีนี้นะเล็กจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำ YouTube ของเรานะ หลายคนทำแล้วก็เริ่มตันนะ หลายคนทำแล้วเริ่มไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะหาคลิปหาคอนเทนต์จากไหนดีนะ เดี๋ยววันนี้นะเล็กก็จะ เล่าให้ฟังกันนิดหนึ่ง การที่ทำ YouTube บางทีเราก็ต้อง ถอดนะถอดตัวตนออกมานะถอดเอาความจริงออกมาว่าตัวตนเราเป็นคนยังไงนะ ทีนี้มันทำมันจะได้ ไม่ต้องเก๊กฮะไม่ต้องเก๊กไม่ต้องฝืนนะ นะ ตัวตนที่แท้เราเป็นอย่างนี้นะ รูปร่างหน้าตาเราเป็นอย่างนี้ นะ เราไม่ต้องฝืนนะบางคนเนี่ยกว่าจะออกกล้องออกทีวีได้หรือว่า ออก ภาพออกสื่อได้เนี่ย ต้องสวยสุดๆนะ ทีนี้มันก็จะเป็น อะไรฮะมันจะเป็น เหมือนกับ สิ่งที่หลอกลวงตัวเองอะนะว่าเราจะต้องทำแบบนี้ ให้ตลอด มันก็จะเป็นทุกข์ฮะ วันไหนที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ <coughs> ทาแป้งไม่ได้แต่งหน้าก็ออก ทีวีไม่ได้นะออก จอ YouTube ไม่ได้ นี่แหละคือความทุกข์นะ สำหรับนาเล็กแล้วก็ยังไงอย่างนั้นสดๆยังไงอย่างนั้นเราก็มีความสุขแล้วนะ ได้ออก เราไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะต้องแต่งหน้าต้อง มีชุดดีๆอะไรเงี้ยนะ นั้นความตัวตนเราจะไอ้ความเป็นตัวตนของเราจะไม่ออกนะถ้าเรา ไปฝืนแบบนั้น แล้วก็ทำให้ ความคิดที่จะ เอามาลงใน YouTube หรือว่าการ create content มันก็จะน้อยลงลดลงเพราะเราไปห่วงแต่เรื่องของการแต่งตัวนะ งั้นลอง ฝากตรงนี้นะว่าใครที่จะทำ YouTube ก็ลองหาตัวตนให้ตัวเองให้เจอว่า ตัวตนเราเป็นแบบไหน แล้วก็ถ่ายทอดมันลงมานะ แล้วเราก็จะทำอย่างยั่งยืนครั้งแม้กระทั่งเสียงพูดนะ
บางจริงๆ
เสียงพูดบางคนก็จะเก๊กหล่อเก๊กอะไรนะมันก็จะฝืนตัวเอง <laughs> ก็อย่าง น้าเล็กนี่ก็พูดไปตามที่แบบว่าเออเราอยากพูดอะไรก็พูดนะ ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีกันแล้วกันนะ ไม่มีการเขียนสคริปต์ฮะน้าเล็กไม่มีสคริปต์เลย มีแต่ แนวทาง ธรรมชาติของตัวเองนะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราพูดไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นแค่นั้นเองนะ นี่แหละครับแนวทางการทำ YouTube ที่ทำให้มันยั่งยืนแล้วก็ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น นะ น้าเล็กก็ ถือว่าเอามาแบ่งปันกันนะเผื่อใครจะใช้เป็นแนวทาง อีกหนึ่งแนวทางเท่านั้นนะนะเพราะว่า หลากหลายประสบการณ์บางคนก็มีประสบการณ์นะอีก แง่หนึ่งมุมหนึ่งนะก็ต่างกันไป นี่ก็เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของประสบการณ์ที่เก็บมาฝากกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ